สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเมษาพาม่วนนะคะ ทุกคน มื้อนี้เมษาพามากินอีหยังพี่น้อง พามากินจุค่ะ ซอยจุนะคะ ทุกคน นี่มีเนื้อแล้วก็ตับนะคะ ครั้งแรกค่ะสิลองกินตับกับน้ำมันงาค่ะทุกคน ไปเห็นเขาเจ้าว่ามันแซ่บว่าซั่น มาลองเบิ่งดู ลองด้วยตัวเจ้าของดูว่ามันสิแซ่บปานใดพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำมันงานะคะ ทุกคน น้ำมันงาใส่เกลือนะคะ ตัวนี้นะ นี่หนูลองเบิ่งนะคะ แล้วก็แจ่วขมๆพี่น้อง แจ่วขมค่ะ แจ่วขม น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย นี่นะคะ มีเนื้อแล้วก็มีตับนะคะ ผักก็สิมีผักชีนะคะ แล้วก็ผักสลัด จักสลัดหยังดอก มังมะระสองหน่วยพี่น้อง ไปเก็บได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผักสะระแหน่เนาะค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็บักพริกหน่วยเฮานี่แหละจ้ะ เก็บอยู่สวน มาลองเบิ่งดูค่ะ อยากลองแฮงค่ะทุกคน เพราะว่าไปเห็นเขาเจ้าเป็นตาแซ่บค่ะ เสียดายแต่ว่าบ่ได้ซื้ออัน อิหยังเกาะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะทุกคน งาเนาะค่ะ มาโรยเนาะ มาลองเบิ่งดูพี่น้อง มาค่ะ นั่น เขาเจ้าว่ามันแซ่บว่าซั่นพี่น้อง หนูก็สิ โอ้ย เป็นแนวใดเนาะ <laughs> ตะเกียบ เสินสิใส่ตะเกียบนี่นะจ๊ะพี่น้อง นี่ โอ้ย มา คำแรกเลยค่ะ ลองไปนำกันเด้อจ้ะ แซ่บพี่น้อง หอมน้ำมันงาค่ะ บ่มีกลิ่นคาวเลยทุกคน อุ๊ย อีหลี พี่น้อง แซ่บคือเพิ่นว่านะคะ ไอ้น้ำมันงาเมก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะ มันจะออกเค็มๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง โอ้ย ตะเกียบกะอันมื่นเด้พี่น้อง ตะเกียบมันมื่นแหมจ้ะ <laughs> สิได้กินบ่ดี โอ้ย แซ่บแซ่บ บ่มีกลิ่นคาวเลยค่ะทุกคน ไปลองเบิ่ง แซ่บแซ่บ ไปลองเบิ่งค่ะ ไอ้ตับนะคะ จุกับน้ำมันงา ถือว่าโอเคค่ะ น้ำมันงาใส่เกลือหน่อยนึง เดี๋ยวมาลองเนื้อดูค่ะทุกคน มันจะเป็นแบบใด อันนี้ลองไปนำกันเด้อค่ะ เมย์ก็บ่เคยกินกับน้ำมันงานะคะ เคยกินแต่กับแจ่วขม แจ่วส้มเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเนื้อเด้อค่ะ เนื้อนะคะ ตัวนี้ ลองเบิ่งดูพี่น้อง เนื้อมันจะเป็นแบบใด เนื้อก็แซ่บทุกคน บ่คาวเลยค่ะบ่มีกลิ่นคาวเลยอีหลี ต้องลองเด้อค่ะต้องลอง ทุกคนต้องลองนะคะ อย่าให้เขาเจ้าตั๋วเราได้เด้อพี่น้อง <laughs> หนูสะอ่อนตะเกียบพี่น้องเอ้ยอะ มาจุแจ่วขมบัดทีนี้ เฮ็ดเองเด้อพี่น้องเฮ็ดเองจ้า โอ๊ยลืมตัวล่ะกราบขอโทษขออภัยผู้บ่กินเด้อจ้าบ่กินเนื้อบ่กินดิบเนาะค่ะลืมตัวล่ะพี่น้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆจ้าถ้าผู้ใดกินก็มาแซ่บนำกันเด้อจ้า แจ่วขมก็แซ่บอำลำพี่น้องเอ้ย ผ่านเลยพี่น้อง กับอัน น้ำมันงานะคะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนื้อพลอยๆพี่น้อง เลิศแฮง เห็นบ่จ้า แซ่บค่ะ แต่ว่าถ้าจิ้มกับ มันกินกับผักก็แซ่บค่ะ ต้อง จิ้มกับแจ่วขมแจ่วส้มเนาะมันค่อยกินกับผักแซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง มาค่ะ ย่อยสดๆ จิ้มน้ำมันงา แซ่บอีหลีเด้อค่ะ บ่มีกลิ่นคาว ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เนื้อกับไฟ บางคนเพิ่นกินซอยจุ๊เพิ่นมีแนวแก้เด้พี่น้อง หนูบ่มีแนวแก้จ้ะ เพราะว่าหนูบ่กิน <laughs> ผักนี่แซ่บดีค่ะ กรอบๆ แต่ว่ากินกับอันนี้มันต้องมีอันนี้ด้วยค่ะเพราะว่ากินอะไรมันสิเลี่ยนมันมีความเลี่ยนอยู่ ไปถามว่าอร่อยอร่อยไหมอร่อยนะคะทุกคน แซ่บเนาะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเพชร เล่มก่อน ตอนสุดท้าย จิ้มทั้งสองอย่างเลยค่ะ ทุกคนฟังเสียง ตับสดแห้งพี่ตับสดขนาด เบิดละค่ะ ถือว่ามื้อนี้นะคะ ได้ลองตับน้ำมันงา ถือว่าแซ่บนะคะทุกคน แต่ว่ากินหลายๆ มันก็สิออกเลี่ยนๆ เด้อพี่น้อง ต้องมีแจ่วอีก แจ่วขมหรือว่าแจ่วส้มนำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ากินแต่มันนี่บ่รอดแท้ค่ะ มันเลี่ยน ถามว่าแซ่บบ่แซ่บ แล้วก็ถ้ากินกับผักนะคะ ต้องแจ่วอันนี้ อันนี้กินกับผักบ่เข้ากันว่า ตัวเองเด้อค่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าแซ่บค่ะ แซ่บ คือสรุปแล้วก็แซ่บ <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้เมย์ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ